เมื่อเร็วๆนี้งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีปักกิ่งประจำปี 2024 จัดขึ้นที่สวนโส่วกังเขตสือจิงซานทางตะวันตกของกรุงปักกิ่ง โดยมีนวัตกรรมเทคโนโลยีชั้นนำกว่า 100 ราย เข้าร่วมเปิดตัวในงานครั้งนี้ กิจกรรมดังกล่าวมีหัวข้อว่ากำลังผลิตที่มีคุณภาพดีใหม่ จัดขึ้นเป็นเวลา 7 วัน บนพื้นที่ 2,000 ตารางเมตร ครอบคลุมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั่วทุกด้าน ประกอบด้วย 5 เขตจัดแสดงได้แก่ เทคโนโลยีสารสนเทศรุ่นใหม่ การแพทย์และยา การผลิตแบบอัจฉริยะ ความแพร่หลายของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างผสมผสาน ผู้เข้าชมแสดงความประทับใจกับผลคืบหน้าทางเทคโนโลยีสำคัญในด้านต่างๆ เช่น AI วัตถุใหม่ และหุ่นยนต์ จุดเด่นของกิจกรรมครั้งนี้คือ หุ่นยนต์เลียนแบบมนุษย์ ผู้ประดิษฐ์กล่าวว่าพวกมันสามารถควบคุมจากระยะไกลด้วยอุปกรณ์ที่สวมใส่ได้ และจำลองพฤติกรรมของมนุษย์ได้ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ที่พบในอุตสาหกรรม กิจกรรมครั้งนี้ยังได้จัดการแสดงด้วยเทคโนโลยีจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ เช่น มัลติมีเดีย เทคโนโลยีด้านแสง และอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น ดึงดูดผู้เข้าชมมาลองสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่